สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปช่วงปีใหม่นะครับ ก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับ แล้วก็พักผ่อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ยังเข้ามาเล่นเกมแบบผ่านไปผ่านมาแวบไปแวบมานะครับ อาจจะไม่ได้ทำคลิปอะไรมากมายนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเป็นปีที่ดีนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะคืออยากตั้งใจขอให้ได้สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็มีมิตรสหายที่ดีนะครับ แล้วก็ เป็นที่รักของทุกๆคนนะครับ อันนี้แอบให้ตัวเองด้วยนะ <laughs> น่าจะเห็นว่าผมมีดราม่าหน้าโลกบ่อยๆนะครับ ก็ขำๆนะครับเฮฮาสนุกสนานไม่ได้อะไรมากมายนะครับ โอเค นะครับ ช่วงนี้ที่ไม่ได้อัพคลิปอะไรลง ใหม่ๆลงนะครับ ต้องบอกว่า ตอนนี้เราเจอทัพเมตานะครับ กลุ่มเพื่อนกวนอูนะครับ อันนี้ผมผมตั้งชื่อมันเองนะ ผมให้ชื่อว่ากลุ่มเพื่อนกวนอูนะครับ มันค่อนข้างเมตามากนะครับ ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ แล้วก็บวกกับขุนตำนานนะครับ ตอนนี้ที่มาร้อนแรงเหลือเกินนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ทะลุสี่ทะลุห้ากันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยว มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ตั้งใจนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ แต่ว่าก็ฉลองแล้วกันนะครับ ปีใหม่แล้วก็ พัน follow นะครับพัน subscribe นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ตามติดตามกันมานะครับไปเดินทางกันร่วมกันมากี่วันแล้วเนี่ย เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด วันนะครับ ก็ กี่กี่สองปีเนาะ สองปีกว่าๆนะครับ ก็ก็ยังทำต่อไปนะครับ ก็ยังทำต่อไป เพราะ วัตถุประสงค์ก็เหมือนเดิมนะครับ ตั้งใจที่จะ มา อัพเป็นฐานข้อมูลให้กับกลุ่มผู้เล่นใหม่ๆนะครับเนาะเกมนี้มันก็เหมือนเอ่อเปรียบเทียบง่ายๆเหมือนเราเข้าเรียนนะครับ มันก็จะมีแต่ละวิชาเนี่ยมันก็จะอัปเดตใหม่ทุกๆสามเดือนเนาะ ก็มาเก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับหลายๆคนที่เล่นเป็นแล้วนะครับ ก็อยากให้นึกว่าตอนนี้เหมือนท่านก็อยู่ปีสามปีสี่นะครับ เรียนใกล้จบแล้วนะครับ ดังนั้นก็เวลามีขุนอะไรใหม่ๆออกมาเนี่ย มันก็ เอามา mix มาโมเนี่ยก็ไม่ยากแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะมีน้องๆนะครับที่เข้ามาจอยเกมนี้ใหม่ๆเนี่ย ก็อาจจะยังงงๆงวยๆอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ดูของเก่าก็ได้นะครับ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ยกเว้นพวกขุนที่มันมีการปรับอัปเดตไป นะครับ อ่ะ เดี๋ยวนี้คุยกันยาวนิดนึงนะครับ พอดีมีเห็นอัปเดตจากเกาหลีด้วย แล้วก็เดี๋ยวมาที่รางวัลกันก่อนดีกว่านะครับ ก็มา เค ซี รอบนี้นะครับ เค ซี ที่จะมีการแข่งเนี่ย น่าจะเป็นเสาร์ที่ เสาร์ที่เท่าไหร่เอ่ย ขอดูนิดนึงนะครับ ปฏิทิน อ่ะ ก็จะเป็น เค ซี รอบนี้นะครับ ก็จะเริ่มวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ เสาร์ที่ สิบสี่ แล้วก็จบวันอาทิตย์ที่ สิบห้า นะครับ เนาะ ก็เดี๋ยวมาร่วมสนุกกันนะครับ ผมนะครับ ตอนนี้อยู่ เบลฟ สอง นะครับ อยู่กับ พี่สารนะครับ ท่านแตง ท่านพล ท่านสาเก ท่านจู ท่านหมึก ท่านกู๊ดแคท ท่านตั้มนะครับ อยู่ใน โซน ห้า นะครับ มี เจ็ด ทีม ดังนั้นหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเข้ารอบแน่นอน นะครับ เข้ารอบแน่นอน แล้วก็ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องลงแข่งกลางเหล่งทุกวันนะครับ ซึ่งก็จะ รู้ว่าเจอใครในวันศุกร์ตอนประมาณ ห้าโมงหรือ หกโมงนะครับ แล้วก็มันก็จะมีโล่ครอบเมืองไว้นะครับ ซึ่งโล่เนี่ยมันก็จะ เอ่อเปิดอีกทีวัน วัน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  เสาร์ สิบเอ็ดโมง นะครับ อืม เอ่อ กำลังจะบอกเกมนี้นะครับ จะยังไงดี เอ่อ โอเค จริงๆมันคิดไว้เยอะนะครับ แต่ว่าก็เอาแบบไวๆนะครับ แบบไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้คิดแบบซีเรียสอะไรมากนะครับ อันนี้ตั้งใจฟังกันนะครับ เนาะ ให้ อยากให้เล่นสนุกสนุกกันนะครับ ข้อแรกนะครับ อยากให้เดากันนะครับ เนาะ ว่า ทีม Brave สอง จะเจอใครใน หก ทีมนี้ นะครับ อันนั้นเป็นคำถามแรกนะครับ อ่า จะเจอใครในทีมนี้นะครับ จะเจอใครใน หก ทีมนี้นะครับ อ่า โอเค นี่คือคำถามแรกนะครับ คำถามที่สอง ทีม Brave สอง จะ ออกจากแผนที่ เค ซี ตอนเวลากี่โมง อ่า สองคำถามนะครับ ถ้าตอบถูกครบ ถูกต้องเลยนะครับ ถูกต้องทั้งสองคำถาม เดี๋ยวผมมีรางวัลแจกให้ นะครับ แต่เดี๋ยวขออุบไว้ก่อนนะครับ ขออุบไว้ก่อน ว่าเป็นรางวัลอะไรนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นร่วมสนุกกันนะครับ เนาะ ดังนั้นทวนคำถามนะครับ คำถามคือ วันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้เราเราอัดกันวันอาทิตย์เนาะ วันศุกร์เนี่ย ทีม Brave สอง จะเจอใคร นะครับ จะเจอใครใน หก ทีมนี้นะครับ ฮิวแบร์ ที พี โคคา เอช คิว เอ็ม Honda อ่านว่าอะไรเนี่ย ติวหลงอะไรเนี่ย ติวหลองอะไรเนี่ย นะครับ และ คำถามที่สองคือ ทีม Brave สอง จะออกจากแผนที่ คือจะถูกคิวอะครับ จะถูกฆ่าออกไปตอนเวลากี่โมง นะครับ คนที่จะได้รางวัลนะครับต้องตอบถูกทั้งสองคำถาม นะครับรางวัลอันดับหนึ่งเลย ต้องตอบถูกทั้งสองคำถามนะครับยากเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์นะครับเอ่อหนึ่ง user ใน YouTube นะครับ ตอบคำถามสองอันแล้ว พิมพ์ไว้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว ใส่ชื่อ ไอ ดี มาให้ผมหน่อยใน YouTube นะครับในคอมเมนต์นะครับในช่องคอมเมนต์เนี่ยใส่ชื่อ ไอ ดี มาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจะได้เก็บบันทึกไว้นะครับตอนแรกว่าจะทำลง Google Form แล้วโหเสียเวลาวุ่นวายนะครับ เนาะ ส่วน คนที่ตอบถูกสองคำถาม แต่ใกล้เคียงนะครับดังนั้นแต่ว่าข้อข้อแรกเนี่ยคือต้องแม่นนะครับถึงจะไปข้อสองได้อย่างเช่นสมมติว่าข้อแรกเนี่ยตอบถูกแล้วแต่ว่าข้อที่สองเนี่ย เช่นสมมุตินะผมทีมเบรฟสองเนี่ยตายตอน เอ่อ วัน เอ่อวันสมมุตินะครับตายวันอาทิตย์สิบโมง แต่ถ้าตอบมาเนี่ย เป็นวันอาทิตย์เก้าโมง นะครับอย่างนี้ก็ได้รางวัลนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นรางวัลรองลงไปนะครับอันนี้โหต้อง ต้องต้องเก่งมากๆนะครับบอกเลยเกมนี้ไหนๆก็มันเป็นเกมวัดดวงชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ตอบร่วมสนุกกันนะครับแต่คำถามว่าถ้าตอบมาอย่างเช่นนะครับสมมติวันอาทิตย์เก้าโมงครึ่ง กับเก้าโมงห้าสิบแล้วผมตายตอนสิบโมง นะครับ คนที่ตอบได้เก้าโมงห้าสิบเนี่ยได้ไปนะครับแต่ว่าถ้าจะมีคนตอบตอบตอนสิบโมงห้านาทีกับเก้าโมงห้าสิบห้านะครับอ่ะแล้วผมอยู่ตอนสิบโมงแล้วผมตายตอนสิบโมงเนี่ยอันนี้ขออนุญาตหารครึ่งนะครับ เนาะ อันนี้หารครึ่งนะครับเพราะว่า <laughs> คือมาขนาดนี้แล้วนะครับน่าจะต้องอันนี้เดี๋ยวจะแบ่งกันแล้วกันนะครับคงคงไม่ได้บอกว่าใครหน้าใครหลังครับผมอาจจะดูแบบ นิดนึงอะนะครับก็ถ้าได้อย่างนั้นมาก็หารครึ่งละกันนะครับส่วน ของรางวัลเนี่ยมีตอนแรกเนี่ยจะแจกเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆแบบเต็มเลยแต่คิดไปคิดมาไม่เป็นไรนะครับผมอยากให้มันเป็นแบบรางวัลที่มันแบบ privilege จริงๆนะครับผมขอเป็นหนึ่งรางวัลรางวัลเดียวนะครับ รางวัลเดียวซึ่ง คำถามว่าแล้วถ้ามันไม่ถูกเลยล่ะอ่าถ้ามันไม่มีคนตอบถูกเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยว เดี๋ยวคิดก่อนจะทำยังไงดี เดี๋ยวคนคิดก่อน <laughs> จะทำยังไงดี นะครับอืมหรือว่ามันจะยากไปนะแต่ว่านี้ผมว่าร่วมสนุกกันนะครับเดี๋ยวมีของรางวัลให้แต่ว่าก็ยังคิดไม่ออกนะว่าว่าถ้ามันตอบกันผิดหมดเลยเนี่ย จะให้อะไรอ่าจะจะเอารางวัลนี้ไปไปแข่งอะไรต่อดีนะครับ อืมคิดไม่ออกอ่ะ ตอนแรกว่าจะเล่นหวยก็อัดไม่ทันนะครับตอนแรกจะเล่นเล่นไอ้จับปลามงคลเนี่ยจะจะจะบอกว่าใครทายแม่น สองตัวอะไรเนี่ยแบบก็ไม่ทันนะครับอัดไม่ทัน นะครับอืม เนาะ เคลียร์ไหมเคลียร์นะเคลียร์นะครับอันนี้อาจจะน่าจะน่าจะชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ ฟังแล้วยังมีข้อสงสัยอะไรในยังไงเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ถามมาก็ได้นะครับ แต่คิดว่าไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะครับอ่ะทวนกันอีกทีหนึ่งนะครับ มีสองคำถามนะครับคำถามแรกเนี่ย ทีม Brave สองจะเจอใครนะครับคำถามที่สองคือทีม Brave สองจะถูกฆ่าตอนเวลากี่โมง อ่าโอเคนะครับแล้วก็ช่วยพิมพ์สองคำคำตอบลงมาในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อ ไอ ดี มานะครับ แล้วก็เดี๋ยวทักทักมาในเกมก็ได้นะครับพิมพ์พิมพ์พิมพ์มานะครับจะได้ เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับแล้วก็แคปมาก็ได้นะครับอันนี้ ฟรีสไตล์นะครับส่วนถ้าไม่มีคนตอบถูกเลย ก็ยังไม่แจก เดี๋ยวหาเกมใหม่เล่นกันนะครับยังไงก็คือแจกแน่นอนแหละแต่เดี๋ยวไปคิดก่อนว่าจะเล่นเกมไหนดีครับเดี๋ยวเกมเกมมันมาอีกเยอะนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้ก็ร่วมสนุกกันอ่ะ โอเคอันนี้เคลียร์นะครับเคลียร์เคลียร์เคลียร์เดี๋ยวมาดูอัปเดตกันนิดนึงนะครับ อ่ะกลับมาดูกันนะครับอันนี้มันเป็นเว็บของ คนไม่ใช่สิของ จี เอ็ม เกาหลีนะครับได้ได้อานิสงส์ ท่านหนึ่งในไลน์นะครับผมขอขออนุญาตนะครับจำชื่อไม่ได้นะครับเห็นท่านก็แชร์มาบ่อยๆนะครับที่เป็นอัปเดตมาจากเกาหลี นะครับก็ส่งมาผมก็เข้ามาดูนะครับนี่มีปรับ แพทใหม่เยอะเหมือนกันนะครับซึ่งเข้าใจว่าจะเข้าวันที่สิบสามนี้ หรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับผมผมเรื่องวันอัปเดตผมไม่มั่นใจนะครับเดี๋ยวลองลองลองดูกันอีกทีนึงนะครับ นี่ นะครับก็ ปรับเยอะแยะมากมาย นะครับเนี่ยแปลแปลเนี่ยรุสเนี่ยอันนี้ลกคองนะครับ เอส พี ลกคองนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ผมพอดีจำ skill มันได้นะครับ แต่ที่เหลือเนี่ยไม่รู้แล้ว ตัวไหนเป็นอะไรยังไงนะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นเนี่ยภาษาเกาหลีเนี่ยผมคือมัน แปลไม่ออกจริงๆนะครับ เนี่ยมีอัปเดตมานะครับเยอะเหมือนกันนะครับรอบนี้เยอะเหมือนกันนะครับก็ เตรียมตัวกันไว้นะครับแล้วก็จะมีเอ่อ อะไรนะ ขุน ขุนตำนานนะครับมาแล้วนะครับเนาะเอ่อเป็นซุนเซ็กตำนานกับ อะไรนะไต้เกี้ยวเหรอหรือเสี่ยวเกี้ยวนะผมไม่ไม่ไม่มั่นใจนะครับ เนี่ยก็เข้ามาดูอัปเดตนี้ได้ครับอัปเดตค่อนข้างไว นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันนะครับเผื่อเผื่อท่านไหนแบบใจร้อนก็เข้าไปดูก่อนนะครับแปลได้ก็แชร์แชร์กันมาทีนึงนิดนึงนะครับเนาะก็แต่ดูดูแล้วเก่งๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร ก็น่าจะเป็น สายคลิหรือเปล่า นะครับ น่าจะเป็นสายคลิหรือเปล่า แล้วนี่ก็ธีมใหม่มาเหมือนกันนะครับมาเป็นภาษาเกาหลีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครยังไงนะครับ อ่ะ นี่วันที่สิบสามนะครับ เนาะถึงวันที่สิบหกเดือนสี่นะครับอันนี้ก็เดาๆจากแพทเทิร์นนะครับ ดูแบบ บอยแบนด์มากเลย นะครับอืม อ่ะโอเคคราวนี้ มีอัปเดตอะไรอีกไหม คือตอนนี้ต้องบอกว่า ทัพมันไม่มีอะไรอัปเดตแล้วนะครับตอนนี้คือทัพต้องบอกว่าอิ่มตัวแล้วนะครับค่อนข้างตกผลึกแล้วนะครับว่าทัพที่ตอนนี้ damage รุนแรงแล้วก็ทั้งกันทั้งบุกก็คือทัพที่มีกวนอูตำนานนะครับวิธีเข้าไปดูก็ อันนี้ ขบวนแกร่งสุดนะครับ นี่ทัพนี้เลยนะครับทัพนี้เลยนะครับหกตัวแรกนี้แบบนี้เลยนะครับอาจจะเสริมเป็น เอส พี ซุนลูวี่หรือ หรือ เอส พี หัวโตก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคนที่เล่นผอบอก็นี่นะครับโอ้เลเวลสองด้วยนะครับเสียแมทธิวนี่โหดจริงๆนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับ ก็ ยังไม่มีอะไรใหม่นะครับไม่น่ามีอะไรใหม่เดี๋ยวมาอัปเดตพูดคุยกันนะครับถ้ามีการแปลไทยภาษาไทยออกมาที่เป็นการปรับขุนธีมขุน เอส พี อะไรพวกนี้ว่า nerf ตัวไหนมีอัปเดตตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบมา วิเคราะห์ให้ฟังนะครับเนาะส่วนเกมก็อย่าลืมนะครับเริ่มกันตั้งแต่วันนี้ได้เลยนะครับหลังจากที่ปล่อยคลิปนี้ไปแล้วนะครับสงวนสิทธิ์นิดนึงนะครับหนึ่ง user หนึ่งคำ อะไร หนึ่งสงวนสิทธิ์สำหรับผู้เล่นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอะไรหนึ่งรางวัลต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับเฮ้ยผมพูดถูกไหมเนี่ยสองคำถามต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับไม่ไม่เล่นซ้ำกันเนาะนะครับ อืม ก็มันต้องเวอร์ตรงกันนะครับระหว่าง user ที่อยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็ แล้วก็ในในในเกมนะครับเพราะว่าคนที่จะคอมเมนต์ผมได้เนี่ยก็ต้องมีหนึ่ง user นะครับแล้วก็ต้องมีในเกมเนาะหนึ่ง หนึ่ง ไอ ดี นะครับแล้วก็พิมพ์มาว่า ถ้าพิมพ์ในเกมเนี่ยก็บอกว่า user ที่อยู่ใน YouTube ชื่ออะไรนะครับเนาะถามว่ามันจะกัน <laughs> สายปั๊มได้ไหมก็ก็คงไม่ได้นะครับถ้าท่านไหนมีเวลาว่างขนาดนั้นก็อาจจัดมานะครับก็ถือว่าทำตามกฎนะครับ โอเคถ้าตกหล่นอะไรยังไงก็ ขออภัยด้วยนะครับอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสคืออยากใจอยากแจกจริงๆนะครับในฉลองทั้งปีใหม่ทั้งยอดคนติดตาม หนึ่งพัน นะครับก็ประมาณนี้เท่านี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับเดี๋ยวปีนี้เราก็จะสู้กันไปด้วยกันนะครับโอเคสวัสดีปีใหม่นะครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ